สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่แพรปันแซ่บวันนี้ได้เป็นมะขามอ่อนดองเกลือครับทุกคนดองเกลือแบบธรรมชาตินี่จิ้มกับพริกเกลือครับทุกคนนี่ มาแซ่บๆนำกันเด้อ อุ้ย อืม บอส อร่อยมากทุกคน อืม มะขามอ่อนๆทุกคน ในมันไม่มีเลยนะเนี่ยในมันยังอ่อนๆกินได้ทุกคน จิ้มกับพริกเกลือแซ่บมาก รสชาติกรอบเปรี้ยวเค็มอมหวานนิดๆทุกคน เพราะดองใส่ ดองใส่เกลือกับน้ำตาลทุกคน ป๊าด แซ่บหลาย อืม อืม อันนี้แบบดองแล้วมันจะแบบมันจะไม่ส้มมากเหมือนแบบสดๆนะทุกคนนะสดๆนี่คือแบบจะ ส้มส้มเข็ดแข้วเลยนะทุกคนนะ อืม อืม จิ้มกับพริกเกลือทุกคน มีพริกเกลือบ๊วยพริกเกลือสูตรดั้งเดิมกับพริกเกลือลาวทุกคน นี่พริกเกลือบ๊วยทุกคนนี่ นี่ อือหือ พริกเกลือบ๊วยเข้ากับตัวนี้มากทุกคน เนี่ย เข้ากับตัวนี้เข้ากับของแบบ ของดองนะทุกคนนะ อืมตัวนี้แซ่บเลยทุกคนตัวนี้เข้า อันนี้พริกเกลือลาวทุกคน อือหือ อือหือ ปาดพริกเกลือลาวก็ เผ็ดเค็มนัวด้วยคนเด้อ อืม ปาด ต้องกินข้าวมาก่อนนะทุกคนนะก่อนที่จะมากินส้มนะทุกคนนะ บดสันนะทุกคนนะฮ้อนท้องวาบๆนะทุกคนนะ อืม อันนี้สูตรดั้งเดิมก็แซ่บกลมกล่อมนัวนัวทุกคน อืม ป๊าด แซ่บทุกรสอะทุกคน พริกเกลือบ๊วยนี่ก็แบบเข้มข้นอยู่นะทุกคนนะ อืม ป๊าด อืมแซ่บหลายทุกคนอืม เนี่ยคน มาเด้อ ลมแห้งๆวันนี้ นัวๆทุกคน นัวๆผงชูรส ตัวนี้ออกหวานๆแล้วก็มีรสบ๊วย แล้วก็เผ็ดนิดนึงทุกคน เดี๋ยวเข้ากับของดองทุกคนนะแต่ตัวนี้ ไปกินกับของส้มๆนี่ไม่ได้นะทุกคนนะ มันจะส้มโพด ตัวนี้มันจะสู้ของส้มๆมากไม่ได้